สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณฟองสนานจามรจันทร์มานำเสนอครับ พฤหัสบดีจัดหนัก ขว้างจักรใส่พระหลงรูกูไม่กลับ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดวงจรสำคัญ แสดงสงฆ์ทุศีล อวิชชาต้องจักพฤหัสบดี พระราหูเดินในราศีกุมระหว่าง ห้า พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า พฤหัสบดีจรเดินในราศีเมถุน ระหว่าง สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม หกแปด และ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า ทำมุมถึงพระราหูจรที่ราศีกุม ตามที่ได้เขียนไว้ในแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า พฤหัสบดีจรยังจะขว้างจักรใส่พระราหูต่อจาก สิบสาม พฤษภาคม หกแปด ไปจนถึง สอง ตุลาคม หกแปด แล้วให้คอยดูว่าใครกลุ่มไหนจะต้องจักรต่อนั้น เหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดในแวดวงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ ที่เป็นของปลอมไม่ใช่ของจริง เป็นอลัชชีทุศีล มืดบอด มัวเมา อวิชชา เล่นละครเก่ง หลอกลวงต่างๆ ชาวบ้านต่างพากันกระเจิดกระเจิง ผ้าเหลืองปลิวไปคนละทิศคนละทาง ในระดับทำข่าวไม่หวาดไม่ไหว เพราะสีกาคนเดียวก็เกิดตามมาจนได้ ทั้งนี้เป็นไปตามนิทานโหรว่าด้วยพฤหัสบดีจร ขว้างจักรใส่ราหูจร ตามที่เคยเขียนเล่ามาแล้ว เล่าซ้ำอีกครั้งก็ได้ว่า พฤหัสบดีเป็นหัวหน้าดาวดีที่คุ้มครองทุกดวงชะตา ถ้าเมืองก็ถือเป็นหัวหน้าเทวดาที่คุ้มครองเมือง ดาวดวงนี้เป็นตัวแทนของศาสนา ความเชื่อ กระบวนการยุติธรรม กฎหมาย อุดมคติอุดมการณ์ ความเจริญไพบูลย์ การเดินทางไกล การเรียนระดับสูง โชคและความมั่งคั่ง บุคคลในลักษณะของพฤหัสบดีได้แก่นักบวช ผู้ทรงศีล ผู้พิพากษา บุคคลในกระบวนการยุติธรรม ทนายความ แพทย์ หรือคนในระบบสาธารณสุข ที่ปรึกษา สมาชิกวุฒิสภา อาจารย์ หรือนักศึกษาผู้คงแก่เรียน ส่วนพระราหูนั้นเป็นตัวแทนความลุ่มหลงมัวเมาไปตามอารมณ์ต่างๆ ความมืดบอดหรืออวิชชา โมหะจริตหรืออกุศลจิต ตัวแสบหรือตัวจี๊ด เปรียบได้เหมือนตัวด้วงมอดคอยกัดกร่อนทุกดวงชะตา บุคคลในลักษณะของราหู คือคนที่อยู่ในแนวตรงข้ามกับกฎหมาย นักเลงเหล้า คนที่ใช้ค้ายาเสพติด นักเลงการพนันทุกชนิด อันธพาล นักต้มตุ๋น หัวหน้าซ่อง หรือหัวหน้าซ่องโจร พวกค้าของปลอม ถ้าอยู่ในคราบนักบวชหรือพระ ก็เป็นประเภทอลัชชีทุศีล มืดบอด มัวเมา อวิชชา ของปลอม เล่นละครเก่ง หลอกลวง ส่วนนิทานโหรที่ว่านี้ คือพระราหูตัวแสบที่ทรงฤทธิ์มาก นอกจากไม่ช่วยพระอาทิตย์และพระอังคารและพระพฤหัสบดีและพระเสาร์ สร้างดินและน้ำไว้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์โลก อ้างเหตุผลว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์เพราะไม่ได้อาศัยอยู่ทั้งบนดินและในน้ำ ใครอยากสร้างก็เชิญ นอกจากไม่ได้ช่วยแล้ว ยังแอบไปดื่มน้ำอมฤตที่ได้จากการสร้างดินและน้ำนี้ด้วย ฝ่ายพฤหัสบดีที่เมื่อทำโครงการเสร็จ ก็ไปเป็นพระอินทร์รักษาเขาพระสุเมรุอยู่ เห็นเข้าฉุนจัด เพราะนอกจากมือไม่พายแล้ว ราหูยังมาชุบมือเปิบดื่มน้ำอมฤตอีก จึงขว้างจักรใส่พระราหูเข้าที่กลางตัว ขาดเป็นสองท่อน กระเด็นกระดอนไปคนละทาง ส่วนหัวเรียกราหู ส่วนหางเป็นเกศ มาที่ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม หกแปด มาแล้ว ที่พระพฤหัสบดีจรเดินในราศีเมถุนสาดแสงหรือขว้างอาวุธใส่พระราหูจร ที่ราศีกุมเต็มที่ ที่เรียกทางโหรว่าพระราหูฤทธิโยค พระราหูจึงโดนจักรพฤหัสบดีเข้าเต็มๆ อันเป็นการออกอาวุธฝ่ายเดียว เพราะพระราหูจรไม่มีมุมที่จะทำอะไรพฤหัสบดีจรได้เลย มีบุคคลเหตุการณ์ออกแนวราหูหลากหลาย อยู่ที่โดนอาวุธของพฤหัสบดีจรรอบนี้ ที่ล้วนแต่ระดับบิ๊กบิ๊กหรือเรื่องหรือคดีใหญ่ๆ ถ้าเป็นพระก็เป็นพระผู้ใหญ่เกิดเรื่องใหญ่ เพราะพระราหูจรที่ราศีกุมที่กำลังโดนอาวุธอยู่นี้ยิ่งใหญ่ด้วยมาตรฐานเกษตราธิบดี ราศีกุมบ้านเดิมของพระราหู หรือเรียกว่าพระจอมมารที่อยู่สุขสบายกันมานานในกุฏิแล้วถูกขว้างอาวุธใส่ ราหูกุมบ้านเดิมของพระราหู พระราหูที่นี่จึงมั่นคงและใหญ่มาก เริ่มตั้งแต่หนึ่งวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงถูกศาลออกหมายจับและยอมลาสิกขา กรณียักยอกเงินวัดไปเล่นการพนันกว่า สามร้อย ล้านบาท สอง สังคมเริ่มจังงัง เมื่อเสียสายเปและสายโลกีที่ครูโหรท่านหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้วเรียกพฤติกรรมว่าหลงรูกู่ไม่กลับในคราบพระผู้ใหญ่เริ่มสึก เพราะปรากฏการณ์สีกากอบคนเดียว คือ สามสิบ มิถุนายน หกแปด เจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพลาสิกขานำมาก่อน จากนั้นก็ตามด้วยพระชั้นบิ๊กเนมวัดต่างๆอีกประมาณสิบวัด ส่วนสีกากอบเองก็ไม่รอด ถูกตำรวจรวบตัวและไม่ได้ประกันเมื่อ สิบห้า กรกฎาคม หกแปด ข้อหารับของโจรและฟอกเงิน สาม ขณะนั่งปิดต้นฉบับอยู่นี้ก็ลุ้นระทึกอีกว่า พระชั้นไหนวัดไหนจะโดนดีอีก เพราะทางตำรวจบอกจะมีกรณีใหญ่กว่าพระเสียกับสีกากอบ หากพินิจดูอาวุธของฝ่ายพฤหัสบดีบ้าง รอบนี้น่าจะหนักจริง เพราะสัญญาณที่ส่งออกมาจากฝ่ายเทวดาประจำเมืองในแนวอ่อนนอกแข็งในก็ชัดเจนมาก พฤหัสบดีจรเดินในราศีเมถุน แม้จะได้มาตรฐานปารเกษตรอ่อน แต่อีกมาตรฐานคืออุจจาวิราชโดดเด่น คือก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกแปด ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการ สถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์ แปดสิบเอ็ด รูป ที่เคยประกาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกแปด การยกเลิกนี้สืบเนื่องจากมีข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุปฏิบัติตนไม่เหมาะสม และพระราชาคณะกระทำผิดพระธรรมวินัย ซึ่งส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพุทธศาสนิกชน และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทรงยกเลิก ขอ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระสังฆราชมีรับสั่งให้จัดการเต็มที่กับพระที่ต้องปาราชิกและทำผิด คอ และฝ่ายบ้านเมืองยังแย้มที่จะแก้กฎหมายสงฆ์ให้เข้มงวดขึ้น เพื่อป้องกันการเสื่อมเสียที่จะเกิดกับพระพุทธศาสนา ก่อนจะถึงวันที่ สอง ตุลาคม หกแปด ที่ปรากฏการณ์พฤหัสบดีจรออกอาวุธใส่พระราหูจรจะจบลงสำหรับรอบแรกนี้ คาดว่าคงมีเรื่องใหญ่อื่นๆ และแนวอื่นที่พระราหูจรจะเป็นเป้าอาวุธออกมาเป็นระยะระยะ แถมรอบนี้จบไปแล้ว ยังมีรอบสองคือระหว่าง ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า ให้รอชมกันอีก ด้านบวกจากปรากฏการณ์คราวนี้คือ เป็นโอกาสอันดีที่จะได้กวาดล้างสงฆ์อลัชชี เพราะบุญเก่าเมืองตามโฉลก ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา พฤหัสบดีจรเดินในราศีเมถุน พบสหัชชะของเมือง แต่ทางโหรอย่าลืมว่า คือแม้จะโดนอาวุธพฤหัสบดีกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางก็ตาม นิทานโหรคือ พระราหูนี้แอบดื่มน้ำอมฤตไปแล้วจึงไม่มีวันตาย นั่นคือความจริงของโลก ที่ว่าความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชามืดบอด หรือราหูนี้ยังจะมีคู่วงการสงฆ์และโลกต่อไป เพราะจริงๆแล้ว พระก็ชาวบ้านนั่นแหละที่มาบวช ก็ต้องคอยดูจังหวะดีๆ ที่พฤหัสบดีออกอาวุธได้จัดการสงฆ์ทุศีลเป็นรอบๆไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณฟองสนานจามรจันทร์มานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ